ธนบัตรในหลวงรัชกาลที่ 10 ธนบัตรที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้ เป็นธนบัตรกระดาษ ใครมี อย่าใช้ อย่าให้เด็ดขาด เพราะราคากำลังจะมีเกินหน้าธนบัตรแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดู ธนบัตรของในหลวงรัชกาล ที่ 10 ชนิดราคา 50 บาทนี้ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นแบบกระดาษนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีให้เห็นนะครับ นี่ครับผม นี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนบัตรที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูโด่งแนะนำ อย่าใช้อย่าให้เด็ดขาดนะครับ เพราะธนบัตรแบบนี้มีราคา ลองดูนะครับขยับเข้ามาดู ความพิเศษของธนบัตรชนิดนี้ดูนะครับ จะเห็นว่าจุดนี้นะครับ จะเขียนว่า 40,000 บาท โทษปรับ 40,000 บาทนะครับ ธนบัตรชนิดนี้เป็นธนบัตรที่ถูกผลิตออกมาก่อนที่จะมีการเปลี่ยนกฎหมาย จากสมัยก่อนโทษปรับ 40,000 บาท ปัจจุบันมีโทษตามอาญา เพราะฉะนั้นใครมีธนบัตร 40,000 บาทด้านหลังนะครับ ครูโด่งแนะนำให้เก็บเอาไว้ เพราะ ราคา มีการซื้อขายแล้ว เกินหน้าธนบัตรจะถูกบ้างแพงบ้างก็แล้วแต่ สภาพของธนบัตร สวัสดีขอบคุณครับ